สวัสดีครับผมนายอาทิตย์คำแหง เป็นศิษย์เก่ารุ่น T17 ของโรงเรียนปรีชานุศาสตร์ ผมเรียนตั้งแต่ชั้นประถม 1 ถึงม.3 ด้วยมาตรฐานของโรงเรียนคาทอลิกนี้ ซึ่งเน้นวิชาควบคู่ไปกับคุณธรรมจริยธรรม ที่สอนให้ผมคนดีทั้งครบ ทั้งความรู้คู่คุณธรรม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมได้รับจากโรงเรียนและนำไปปฏิบัติ ในการประกอบอาชีพ จนประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน จนมีธุรกิจส่วนตัว และมีครอบครัวที่อบอุ่น ภรรยาของผมก็จบจากโรงเรียนปรีชานุศาสตร์เหมือนกัน ผมและภรรยาจึงปรึกษากันเสมอว่า ถ้าต่อไปมีลูก จะพาลูกมาศึกษาณโรงเรียนปรีชานุศาสตร์แห่งนี้ และจากปัจจุบันผมก็นำลูกมาเรียนที่โรงเรียนนี้ทั้ง3คน ผมคาดหวังว่าลูกของผมจะได้รับสิ่งดีๆ เหมือนที่ผมได้รับ โดยเฉพาะคุณธรรม จริยธรรมที่ทำมาดำเนินมาในชีวิตปัจจุบัน สุดท้ายเนี่ยผมขอ ขอบพระคุณคณะผู้บริหาร คณะครูโรงเรียนปรีชานุศาสตร์ทุกท่านที่ได้สั่งสอนอบรม ทั้งครอบครัวของผม ผมประทับใจในโรงเรียนนี้มาก ขอขอบคุณครับ